ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
Hello.
สวัสดีเราคือหมอฮีโร่บายวันนี้คุณครูเป็นหมอแล้วครับเร็วๆเลยใครเป็นคนแรก ผมครับ ผมบาดเจ็บโดนแทงมา ผมทะเลาะกับเมียครับคุณหมอ เอาผมไปรักษาก่อนได้ไหม เข้ามาได้เลยครับ ตามหมอมาได้เลย ผมว่าคุณหมอหน้าคุ้นๆเหมือนครูฮีโร่บายเลยครับ ก็ ไม่ต้องพูดมากนะครับ เดี๋ยววันนี้หมอจะให้ ดื่มยาสลบ1ขวดนะครับ ดื่มไปได้เลยครับ โอเคครับผมโอ้ยหลับ นี่คุณซอมบี้ตื่นได้แล้ว หมอทำแผลเสร็จแล้วครับ ตื่นครับ ครับผมโอ้โหทำไมยาสลบนี่มันงัวเงียขนาดนี้ครับ คุณหมอเก่งมากเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาละคนถัดไปเข้ามาได้เลย
ทำไมนายซอมบี้มันเสร็จเร็วขนาดนี้เนี่ย นั่งรอแค่ไม่ถึง10 นาทีเอง ซอมบี้นายเสร็จแล้วเหรอ
ก็ใช่เลยสิ เข้าไปได้แล้วสเกเลตัน
โอเค เดี๋ยวฉันไปเจอคุณหมอก่อน คุณหมอครับ พอดีว่าผมเพิ่งเข้าเฝือกมาครับ
ไหน ขอดูหน่อยสิ
โอ้ทุบแขนผมแบบนี้เลยเหรอครับโอ้ยมันลามไปถึงกระดูกข้างในเลยครับเออเห็นกระดูกข้างในเลยเหรอครับเนี่ยเหมือนกระดูกหมาเลยอะฮ่าฮ่าฮ่าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
สเกเลตัน นายไปนอนบนเตียงก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวหมอขอปิดประตูหน่อย
ทำไมต้องเป็นประตูด้วยครับ
ก็มันเป็นการรักษาที่มันลับๆนะ
อ่ะต้องใช้เลื่อยเลยเหรอครับการรักษาลับๆของคุณหมอเนี่ย
วิธีนี้เป็นการผ่าตัดเปลี่ยนแขนให้นายนะสเกเลตัน
อ่ะเปลี่ยนแขนเลยเหรอฮะเฮ้ยแต่ว่าแขนผมเริ่มขยับได้แล้วครับ
เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากเลยครับ
คนไข้คนถัดไปนายพิกแมน
ครับผมกำลังเดินเข้าไปครับ วันนี้ผมตามัวครับขอทดสอบสายตาได้สิอ่านอ่ะโอ้ยผมไม่ค่อยเห็นเลยครับ อันนี้ก็ลางๆอะครับคุณหมอ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับตาผมอะครับเฮ้ยหัวจะปวดเอานั้นลองแว่นไปใส่สิ ผมว่าใส่แว่นมันก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับคุณหมอ
อะไรกันนี่ เอาล่ะ นายไปนอนบนเตียงดีกว่า เดี๋ยวหมอขอตรวจอย่างละเอียดหน่อยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวฉันขอเอาลูกตานายไปทำความสะอาดหน่อยแล้วกัน รู้สึกว่าเลนตามันจะมัวมัว โอ้โห คือคุณหมอทำแม่งโคตรน่ากลัว เอาล่ะ ฉันเอาลูกตาคืนให้นายแล้วนะ เห็นชัดหรือยัง พิกแมน ลืมตาขึ้นสิ
ว้าว เห็นชัดขึ้นมากเลยครับคุณหมอ ขอบคุณมากเลยครับ
อ้าว คนถัดไปเข้ามาได้
คุณหมอครับพอดีว่าผมไปเล่นซนน่ะจนขาผมหักเลยอ่ะคุณหมอช่วยรักษาขาผมให้หน่อยได้ไหมครับผมปวดมากเลยตอนเนี้ย คุณหมอครับเบาๆหน่อยครับผมเจ็บจะแย่อยู่แล้ว โอ้ขาผมหักขนาดนี้เลยเหรอครับ
เอาขานี้ไปแทนดีไหม
โอ้ยผมไม่อยากได้ขาสีนี้ครับมันต่างกันมากเลย
ถ้างั้นก็เอาอันนี้ละกันดามไปก่อนไหม
โอ้คุณหมอครับนี่มันช้อนส้อมนะครับจะบ้าเหรอ มีอย่างอื่นไหมครับ
งั้นก็เปลี่ยนขาใหม่เป็นขาเทียมแบบนี้ไปเลยแล้วกัน
อ่ะ ขาเทียมไม้เหรอครับ โอ้ยมันไม่ค่อยโอเคเลยครับคุณหมอเปลี่ยนได้ไหมอะเปลี่ยนอีกได้ไหมผมไม่อยากได้ขา
ขานี้อ่ะมันเดินไม่ถนัดนะครับเอาละเคสหมอคนสุดท้ายก็ได้จบลงไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูไปละบ๊ายบาย